นี่ครับ ใบมะขามอ่อนครับ ทิ้งลงไปเลยนะครับ ครับผม มันจะเปรี้ยวนัวนะครับ ทิ้งลงไป
นี่แหละครับ น้ำตกเป็ดของแท้เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่ๆ ครับ สุดยอด
อื้อหือ น้ำตกเป็ดว่าซั่นครับ แซ่บของนัวนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อค้าพาตะลุย YouTube Channel ของเฮาเนาะครับผม มื้อนี้กะ โอ้ย หลังจากเฮ็ดงานมาเหน็ดเหนื่อยหลายมื้อกะ หมู่กะโพดครับผม ยั่วยวนเหลือเกินนะครับ ลาบเป็ดต้มเป็ดของแซ่บของนัวทางภาคอีสานบ้านเฮาเนาะ พ่อค้าพาตะลุยอดบ่ไหวครับผม มื้อนี้ให้หมู่จัดการให้ครับ คั่วเป็ดให้แน่ อยากกินลาบเป็ดว่าซั่นครับผม เสี่ยดงเพิ่นก็ใจดีครับ จัดการไว้ให้เลยนะครับ คั่วเป็ดไว้ถ่านะครับ จัดเตรียมไว้เทิงมีดเทิงเขียงเทิงหัวหอมต้นหอมสู่สิ่งสู่อย่างครับผม เสี่ยดงเพิ่นอำนวยความสะดวกให้ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ ขอบคุณเสี่ยดงหลายๆ เนาะ บัดนี้เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดสูตรต้มเป็ดใบมะขามนะครับ แต่ว่าเฮาบ่สับนะครับ เพราะว่าเขียงมันน้อยหลายครับผม มื้อนี้เสี่ยดงเพิ่นจัดเขียงไว้ให้นะครับผม เพิ่นเห็นแบบว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เพิ่นจัดให้เนาะ มื้อนี้ครับ กะผมสิมาหั่นลาบเนาะครับผม กินแซ่บๆ พอดีน้องมาซอยเฮ็ดงานพร้อมเนาะมื้อนี้ กะจัดไปครับผมนะครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับผม ลาบเป็ดนะครับ ตุ้มโฮมกันกะสิดีอยู่ครับ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้เนาะ โอ้ย สิตุ้มสิโฮมกันกะยากพี่น้องนะครับผม อยากมาหากันคิดฮอดกันกะโทรคุยกัน คอลคุยกันเอาเนาะ เพราะว่าสถานการณ์มันบ่ดี เฮาก็ลดความเสี่ยงเนาะครับผม ทำตามนโยบายรัฐบาลเพิ่นแหน่ครับ ถึงบางสิ่งบางอย่างเฮาสิบ่ชื่นชอบ แต่ว่าอันใดที่มันเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมบ้านเมืองเฮา ต่อผู้อื่นนะครับผม ต่อเจ้าของ เฮาก็ปฏิบัตินะครับผม กระทำนะครับผม สุคนเนาะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ของคนอื่นพร้อมนะครับ กลับมาเด้อบาดนี้ครับ เดี๋ยวต้มเดือดๆ แล้ว เดี๋ยวในผมสิมาหั่นเนาะ คอยติดตามกันเนาะครับผม อ๋อครับผม ลาบเป็ดเราหั่นหนังเด้อครับ ตอนนี้ นี่ครับ หนังเฮาต้มสุกแล้วเนาะ เฮาสิกินแบบแข็งๆ ครับมื้อนี้ ภาษาไทย ภาษาอีสานวันละคำครับ กินแบบแข็งๆ คือกินแบบให้มันแบบ เขาเอิ้นหยังนะครับ กินแบบให้มันได้น้ำได้เนื้อไหมครับ กินแข็งๆ ไหม บ่แม่นว่ากินแบบจงเลงหรือว่า
สี่ครับผม นี่สูตรลาบนะครับ หั่นหนังเรียบร้อยครับผม เครื่องในหยังเรียบร้อยเบิดแล้วเด้อครับเพีย กินลงไปครับผม มื้อนี้ สมกับอยากอยู่ครับ เสี่ยดงเพิ่น โอ้ย เสี่ยดงเพิ่นโพสต์แล้วโพสต์อีกครับ โพสต์แบบบ่เกรงใจกันเด้เนี่ย อยากแล้วครับผม เห็นเพิ่นโพสต์หลายก็อยากคือกันเด้อครับ ลาบเป็ด ของแซ่บเด้อครับ ก็จัดเลยครับผม ในเมื่ออยากหาเงิน หางาน เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วครับผม เฮ็ดแล้วก็ต้องมีกินบ้างเนาะ มนุษย์เฮาครับ เอาหั่นต่อไปครับผม เรียบร้อยครับ เฮ็ดแบบน้ำตกเด้อครับ เฮ็ดแบบว่าบ่ได้สับนะครับ บ่แม่นสูตรสับนะ ครับ สูตรหั่นครับผม มื้อนี้กินแบบแข็งๆ ครับผม แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเด้อครับ กินสองสามคนครับ กินลงไปครับผม อ่ะ พอครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วคนเด้อครับผม บาดนี้ นี่แหละครับ น้ำตกเป็ดของแท้เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่ๆ ครับ สุดยอด พี่น้อง กินแข็งๆ ครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่ากินแข็งๆ อีหลีครับผม นะครับ ลองมาเด้อครับ บาดนี้มาอยู่มากินนำกันเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ย หอมข้าวคั่วครับผม เสี่ยดงจัดเตรียมไว้ให้นะครับผม หมู่ทางสนามหลวง 2 นะครับ เสี่ยดงหมึกย่างซันเดย์นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆ นะครับผม นะครับ จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม สำหรับน้ำใจไมตรีที่ดีต่อกันนะครับผม แวะผ่านมาสนามหลวง 2 นะครับผม วันพฤหัสนะครับ พฤหัสถึงวันอาทิตย์นะครับผม อยู่ตลาดสนามหลวง 2 นะครับ เสี่ยดงหมึกย่างซันเดย์แซ่บหลายนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ หมึกย่างซันเดย์เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดียวนะครับผม ที่ตลาดสนามหลวง 2 เนาะ บอกพี่น้องเลยครับว่า สุดยอดอีหลีครับผม พี่น้องเอ้ย บ่เคยแซ่บเคยนัวปานนี้มาก่อนครับ น้ำตกเป็ดว่าซั่นครับ สุดยอดไหมครับ เยี่ยมครับผม น้ำตกเป็ดสูตรพ่อค้าพาตะลุยคือเก่าครับผม ของแซ่บของนัวนะครับ เหมือนตำรับภาคอีสานบ้านเฮานะครับผม มาครับผม บาดนี้มาอยู่มากินนำกันเนาะทุกคนเนาะ
เดือดแล้วครับผม บาดนี้เดือดปรุบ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 เลยนะครับผม นี่ครับใบมะขามอ่อนครับทิ้งลงไปเลยนะครับ ใบมะขามอ่อนเสี่ยดง เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็ ใบกระเจี๊ยบครับผมมันจะเปรี้ยวนัวนะครับทิ้งลงไปนะครับผม ช่วยไม่ให้คาวด้วยนะครับ
เป็ดก็เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องเฮานะครับ
ยอด
มาเด้อครับมาอยู่มากินนำกันสุคนบาทนี้ครับผมมาเด้อครับผมผักแก้มนะครับผมจากเสี่ยดงนะครับเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างจัดไว้ให้นะครับผมกับแก้มลูกโดดโอ้ย เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดบ้านฮอดซองคิดฮอดพี่ฮอดน้องคิดฮอดลูกฮอดเต้าเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับลูกหลาน นะครับผมมาเด้อ
เด้อครับผมบาดนี้มาอยู่มากินนำกันเนาะครับผมมา แซ่บแซ่บบ่เอาเป็นจั่งใด
แซ่บแซ่บสุดยอด
ใช้ได้อยู่แม่นบ่
สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอด <laughs> คน
น้ำฮ้อน
ครับคนเฮ็ดก็มีกำลังใจเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องเฮาครับผมเบ้อเฮ้ยเสียงมา บ่เป็นแซ่บน้ำลำเหลืองๆนี่บ่เนาะน้ำชานี่ครับผม ครับผักแก้มก็โอ้สุดยอดครับนี่แหละอีสานขนานแท้ครับผม ไปอยู่ไสก็อีสานเนาะครับเนาะอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็อีสานเนาะครับผมบ่ถิ่มความเป็นคนอีสานของเฮาเนาะครับเนาะ มาเด้อครับมาอยู่เนาะกินนำกันนะครับผมสุคนเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวครับผมมา เป็นไดไต่ของแซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> เนี่ยครับพี่น้องเนี่ยมาพ้อกันตั้งแต่โควิดรอบแรกจนโควิดรอบนี้นะครับผม กะ บ่ได้ว่าตั้งวงอีหยังหรอกครับผมก็มาเฮ็ดงานซอยอ้ายครับแล้วก็ น้องมาหาก็ดีใจครับผมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่น้องกินเนาะครับเนาะ ครับผมอ่ะมาแซ่บๆนัวๆนำกันครับผมพี่น้องเนาะครับเนาะก็
ตาเรา
ขอบคุณหลายๆครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามช่องพ่อค้าพาตะลุยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่เด้อครับผมและที่สำคัญครับฝาก ดินนพรัตน์ครับดินพร้อมปลูกมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็มูลไส้เดือนแท้ 100% ไส้เดือนจอมพลังของเรานะครับผมแล้วก็เครื่องร่อนมูลไส้เดือนนะครับผมฝากไว้นะเด้อครับผมเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากเฮ็ดฟาร์มนะครับมูลไส้เดือนหาเครื่องร่อนมูลไส้เดือนอยู่นะครับผมบ่ฮู้สิสั่งผู้ใดนะครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามคุยกันได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ ต้มเป็ด
มามามา
ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับผมเครื่องร่อนมูลไส้เดือนนะครับของพ่อค้าพาตะลุยนะครับผมทุกคนนะครับ เดี๋ยว